เครื่องยนต์ สิบสาม แรงนะครับสตาร์ทครับ
Okay, let's go.
ก็ เอาเร่งเครื่อง ช่องนี้ช่องใส่น้ำนะครับ อ่าใส่น้ำส่วนอันนี้หมุนหมุนกดพวง ปรับระดับความลึกนะครับ ได้แล้วล็อกไว้นะครับไกด์ล็อกไว้ อันนี้ถ้าจะใช้ก็เอาลงมา อ่าไกด์ ครับ ส่วนน้ำเนี่ยมันเป็นข้ออ่อนแบบเครื่อง ซี เอ็น ซี เลยนะครับ โอเคครับเมื่อกี้เสียงของเครื่องค่อนข้างดังเนาะตอนนี้ก็ถ้าลูกค้าได้ไปเนาะก็ถอด ถอดอันนี้เปลี่ยนได้ง่ายนะครับก็ดึงออกนะครับแล้วก็ใส่ใบเข้าไปนะครับสตาร์ทติดเครื่องนะครับ on ตรงนี้ปกตินะอันนี้ off คืนนะครับแล้วก็ตอนที่จะสตาร์ทปกติต้องเปิดโช้คแหละแต่ว่าผมอะลองเครื่องบ่อยถ้าลูกค้าเปิดโช้คแล้วมันไม่ติดลูกค้าก็ปิดโช้คเลยแต่ว่าเปิดน้ำมันมาทางนี้นะครับนี่สัญลักษณ์นะอย่าลืมไปดูนะครับ โอเคเปิดน้ำมันน้ำมันจะวิ่งลงจากน้ำมันถังเชื้อเพลิงนะครับลงมานะครับเติมอันนี้อ่ะลองโยก ปึ๊บอ่ะโยกเข้ายกออกเลย โยกเข้ายกออกอันนี้คันเร่งอ่ะมันก็จะสวิงเองเห็นไหมโยกครับอ่าโยกครับอ่าโอเคคือถ้าดึงไปตรงนี้นะนะครับมันก็จะเร่งนะเติมคันเร่งนิดนึงปึ้งนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ on นะครับแล้วก็ดึงสตาร์ทตรงนี้ปึ้งอ่า <laughs> ลูกน้องใจร้อนอ่าเฮียพูดเฉยๆนะครับนะครับแหมก็ซัดดังเลยเครื่องสิบสามแรงนะครับดังนั้นมัน มันมันมันดุดันอยู่แล้วนะครับอ่าต้องบอกลูกค้าเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็เติมเติมน้ำลงไปในแท้งในถังนะครับแล้วก็ชุดวาล์วอ่าท่อน้ำเนี่ยมันเป็นกิมมิกนะผมบอกเลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากหาแบบยาวๆก็ไปซื้อเพิ่มได้เนาะใช้วาล์วแบบข้ออ่อนปกตินะครับวาล์วอ่าสี่หุนธรรมดานะครับยื่นออกมาเป็นสายยางอาจจะยังไงก็ได้แต่ว่าอันนี้มันเป็นมาเหมือนแบบเครื่อง ซี เอ็น ซี เลยนะครับดัดได้งอได้นะครับอ่าเอาอยากได้น้ำหยดตามตำแหน่งไหนก็ไปปรับวาล์วตรงนั้นได้เลยนะครับสายพานเราใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะมาดูเครื่องกันรอบๆเลยดีกว่านะครับเครื่องยนต์สิบสามแรงอันนี้ จะใช้ไกด์ก็หย่อนลงมานะครับ ประมาณนี้หล่อๆเท่ๆสวยๆเลยครับราคานี่แทบแบบว่าน้ำตาปาดเลยนะครับเพราะว่าราคาค่อนข้างถูกมากนะครับร้านอื่นเขาขายอยู่ประมาณอ่าหมื่นปลายๆแตะสองหมื่นต้นๆของเราน่าจะหมื่นหมื่นนิดๆนะครับแบบหมื่นต้นๆมากเลยแบบว่าอืมนะแล้วส่งฟรีด้วยนะครับลูกค้าโอนเงินมาแล้วอยู่กรุงเทพนะครับวันนี้ประกอบแล้วเรียบร้อยนะครับเครื่องนะครับพร้อมแท่นนะครับน้ำหนักร่วมๆเกือบหนึ่งร้อยกิโลนะครับ นะเดี๋ยวมีเครื่องเจนใหม่ๆก็มาก็ทักทายนะครับส่วนเครื่องนี้กับเครื่องยนต์เบนซินสิบสามแรงนะครับ เดี๋ยวจะจัดส่งวันนี้ขอบคุณลูกค้านะครับแล้วก็ใครสนใจก็ทักทายมาได้นะครับ โอเคสวัสดีครับจาก NB เครื่องมือช่างครับ